เคยไหมที่เราตั้งใจพูดด้วยความจริงใจ แต่ดูเหมือนทุกอย่างเงียบหายไปกับสายลม หรือบางครั้งเราอยากบอกบางสิ่ง ที่เราคิดว่าดี แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครหยิบมันขึ้นมาดู คนไม่ฟัง อย่าสอน บอนอย่าบอก น้ำนิดนิดยังกระชอก ออกนอกไห ชั่วละดี หมดดู อยู่ที่ใจ ใกล้หรือไกลหมอดูอยู่ที่ตา ถ้อยคำนี้ ชวนให้เราฉุกคิดว่าการพูดหรือการเตือน แม้จะมีเจตนาดี ก็ใช่ว่าจะเหมาะสมในทุกสถานการณ์ บางคนอาจยังไม่พร้อมจะรับฟัง บางคำอาจยังไม่ถึงเวลา เช่นเดียวกับน้ำหยดเล็กๆ ที่หากกระทบแรงเกินไป ก็อาจกระเซ็นนอกทาง โดยไม่ก่อเกิดผลใดๆ ในที่สุดเราอาจไม่ต้องเร่งให้ใครฟัง แค่รักษาความตั้งใจดีของเราไว้เพราะความดี ความชั่วไม่ได้ตัดสินกันที่คำพูด แต่อยู่ที่ใจ และสายตาที่มองโลกของแต่ละคน และเส้นทางของเราก็ยังเดินต่อไปได้ ด้วยใจที่มั่นคง และมุมมองที่ชัดเจน Lucky Time Studio เติมพลังใจด้วยถ้อยคำเรียบง่าย แต่มีความหมายในทุกวัน